กลุ่มที่หนึ่ง วงซิมโฟนีออร์เคสตร้า
ประวัติออร์เคสตรามีประวัติความเป็นมายาวนาน และมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปแบบตามยุคสมัยเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ประพันธ์เพลงในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในแต่ละยุค คำว่าออร์เคสตราเดิมมีภาษากรีกหมายถึงสถานที่เต้นรำ ซึ่งหมายถึงส่วนหน้าเวทีของโรงละครกรีกโบราณที่ใช้เป็นการเต้นรำร้องเพลงของพวกนักร้องประสานเสียง
ประเภทเครื่องดนตรีของวงออร์เคสตร้ามีทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ประเภทเครื่องสาย ได้แก่ ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส ฮาร์ป สอง ประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ได้แก่ ฟลุต โอโบ คลาริเนต บาซูน สาม ประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง ได้แก่ ทรัมเป็ต ทิวบา ทรอมโบน ฮอร์น แซ็กโซโฟน สี่ ประเภทเครื่องกระทบ ได้แก่
ทิมปานี เบสดรัม สแนร์ดรัม ซิมบอล ไซโลโฟน
ห้า ประเภทเครื่องลิ่มนิ้ว ได้แก่
เปียโน
ศิลปินและผลงานที่มีชื่อเสียง ได้แก่
ลีโอนาร์ด เบิร์นสไตน์ เขาเป็นวาทยากร นักประพันธ์เพลง และนักเปียโนชาวอเมริกัน ซึ่งโดดเด่นในเรื่องความสำเร็จทั้งดนตรีคลาสสิกและดนตรีสมัยนิยม จุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมคือ เขาได้เป็นวาทยากรของวงออเคสตรานิวยอร์กซิตี้เซ็นเตอร์ เขากลายเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่ได้เป็นวาทยากรที่วงลาสกาลา
ผลงานที่มีชื่อเสียง ผู้ประพันธ์ผลงานดนตรีคลาสสิก เพลงประกอบละครเวที ละครโทรทัศน์ และภาพยนตร์ ที่มีชื่อเสียงเป็นที่จดจำ เช่นเรื่อง เวสต์ไซด์สตอรี่ นอกจากผลงานประพันธ์แล้ว เบิร์นสไตน์ยังได้รับการกล่าวถึงในฐานะผู้อำนวยเพลงและผู้กำกับดนตรีของวงนิวยอร์กฟิลฮาร์โมนิก
เบอร์ลินฟิลฮาร์โมนิก เป็นวงออร์เคสตราของเยอรมนี มีฐานอยู่ในกรุงเบอร์ลิน ถือเป็นหนึ่งในวงออร์เคสตราที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดในโลก ก่อตั้งเมื่อปี คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง โดยมีลุดวิก ฟอน เบเนอร์ เป็นวาทยากรเอกประจำวงคนแรก
ผลงานเด่นของวงฟิลฮาร์โมนิกแห่งเบอร์ลิน ได้แก่ การแสดงซิมโฟนีเบโธเฟน หมายเลข เก้า และการบันทึกเสียงเพลงที่ประสบความสำเร็จมากมาย นอกจากนี้ วงมีชื่อเสียงในด้านการนำเสนอผลงานคลาสสิกและการเดินทางทัวร์ต่างประเทศจำนวนมาก
ซานฟรานซิสโกซิมโฟนี ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เป็นวงออร์เคสตราอเมริกันที่มีฐานอยู่ในซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ไมเคิล ทิลสัน ทอมัส กลายเป็นผู้อำนวยการดนตรีของวงออร์เคสตราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และสิ้นสุดวาระในปี สองพันยี่สิบ เมื่อเอซาเปกา ซาลาเนนเข้ารับตำแหน่ง
ผลงานที่มีชื่อเสียง ผลงานเด่นของวงซิมโฟนีซานฟรานซิสโก คือ การแสดงคอนเสิร์ตพิเศษต่างๆ เช่น คอนเสิร์ตครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ของวงซิมโฟนีเยาวชนซานฟรานซิสโก นอกจากนี้ยังมีผลงานที่ได้รับรางวัลมากมาย จากการจัดโปรแกรมเพลงใหม่ และการอุทิศตนเพื่อดนตรีอเมริกัน